ค่ะวันนี้มาพบกับคำทำนายฝันนะคะ หญิงชายใด ที่ฝันเห็น จับปลานะคะ เห็นกุ้งหรือปลานะคะ ฝันว่าเราได้ไปจับนะคะนะ ฝันนี้จะบอกถึงว่าท่านกำลังจะ มีโชคลาภนะคะ จากหน้าที่การงานนะคะนะ แล้วก็ได้โชคลาภนะคะ ก็ โชคใหญ่หรือน้อยก็จำจำนวนตามจำนวนกุ้งปลาที่เราฝันเห็นนะคะนะ ก็ ฝันนี้มีตัวเลขนำโชคนะคะนะ ก็ได้แก่ แปดเก้า นะคะ แปดเจ็ด นะคะ แล้วก็ เจ็ดแปด นะคะ เจ็ดเก้า นะคะนะ แล้วก็ เจ็ดแปดแปด นะคะ แปดเก้าเก้า นะคะ แล้วก็ เจ็ดศูนย์เก้า นะคะนะ ค่ะ ตัวเลขนำโชคก็จะมีแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้มาดูความฝันในครั้งต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ